นักเรียน นักเรียน
ครับผม
หนูก็ทำไมนักเรียนไม่โกนหนวดมาครูบอกแล้วใช่ไหมว่ามาป่าเมซอนที่ต้องโกนหนวดด้วย
ของ
ไม่ได้ครับ
ผมโกนหนวดผิดนะครับมันไปทั้งหัวเลยค่ะ
อ๋อ
ก่อนบนก่อนบน อุ้ยทุกคน สวัสดีนี่หน่อย คนนี้ชื่ออดัมนี่อดัม
นะครับ วัดหนุน
พี่ไม้อย่างมึน
Welcome to Thailand
วันนี้นะคะเราจะมาท่องเที่ยวกันในป่าเมซอนอีกแล้วค่ะ ซึ่งพวกเราทั้ง 4 คนเนี่ยจะต้องมาเอาชีวิตรอดในป่านี้แล้วก็ต้องหาอาหารสร้างบ้านนะคะแป้งคิดว่าเราจะสร้างคฤหาสน์ในป่า
โอ้โห
เอาคฤหาสน์เลยเหรอ
โอ้โห นี่คือมาเที่ยวเล่นหรือมาตั้งรกราก
เราคิดว่าจะมาตั้งรกรากเลย เพราะว่าเราจะทำธุรกิจขายเตี๋ยวที่นี่ โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์ในการทำเตี๋ยว
ครับ
ทำเตี๋ยว
ไป let's go let's go เอาล่ะ
ไป
ฉันไม่รู้ว่าจะหาพื้นที่ทำบ้านจากไหนดี เราจะให้อีวานักชำนาญทางนำทางเราไป
อ้าว
เราต้องไปทางทิศตะวันตกครับผมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราโดนกัด
อะไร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 
อะไรวะ
โอ้โห คุณทำร้ายงูในป่าอเมซอนได้ยังไง
เออ
ก็งูทำร้ายผมครับ
เจ้าที่นะ
เลือดเลย
ใช่เหรอ คุณมันทำร้ายคุณยังไง คุณมีแผลเป็นเหรอ
นอนที่เข้าที่ขาเลยครับผมเนี่ยฝั่งนี้ครับผมเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ไหนครับไหนครับ
มันไม่น่าใช่งูกัดอ่ะ หูดมากกว่า คุณ
เออ
เป็นสิว
สกปรก อุ้ยอุ้ยเลือดลดรัวๆเลยดูดิ
ผมไม่ไหวแล้วครับผมบอกเลยครับผมต้องรีบคราฟยาให้ไวครับผมสกปรก
เอาเร็วเร็วเร็วรีบรีบไปหาแฟน รีบพันยา
ฮะ
นี่นะครับ คือการเอาชีวิตรอดขั้นที่หนึ่งในป่าเมซอน คุณต้องมี bandage ไว้ติดตัวไว้ แล้ว bandage นั้นจะต้องเป็น bandage ที่ฆ่าเชื้อ
อู้ห่อหมก
ฮะ
อันนี้ของกินมั้ยเนี่ยที่ห่อหมกดูดิ
อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ตรงขาพี่กิตอะ
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่ไม่ใช่ห่อหมกแล้วล่ะ นี่น่าจะเป็นขนมกล้วย เฮ้ย ฉันเจอ bandage ฉันเจอ bandage
ไหนครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ทุบเลยครับ
เราจะเอาเก็บพวกยาไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าในป่านี้เนี่ย มันจะเป็นการผจญภัยที่แสนโหดเหี้ยมมาก จะมีทั้งสัตว์ป่า มีทั้งโรคระบาด มีทั้งหลายอย่างนะคะ
โอ้ถูกจังโรคระบาด
ฮะ
เขาถูก
อะไร
เราจะเดินอ้าย
อ่า โอ๊ยอะไรอะไรเป็นไร
อะไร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 
เฮ้ย โอ้โห ไอ้งู เมื่อกี้เพิ่งบอกพี่กิตว่าเราอยากทำร้ายธรรมชาติ ฆ่ามันเลย
เป็นไงพอโดนกัดเองก็ไปทำร้ายมัน ฝน
เฮ้ย
สภาพนี่
ตกอ่ะ
ฉันหาแผลไม่เจอ
ต้องตัดขาทิ้งอะฮะ
ปึ๊บ
นี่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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขวาขาข้างขวาเอ้ยขาข้างขวา
อะไรคะคุณต้องการจะพูดอะไร
อะไร
ขาขวาขาขวา
เหรอ
ขาข้าง
ขาข้างขวา
อ๋อ นี่ไงโหย ใครมียาบ้างอะ
เอายาไปครับเดี๋ยวผมโยนให้หนึ่งนะ
ฉันขอยาหน่อยตอนนี้ฉันไม่มียาที่สามารถต้านเชื้อได้
ข้างหน้าครับ
ไหนอะฉันโอ้โห
เนี่ยยา
เอามูลสัตว์พอกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเพื่อน
นี่
ผมจะเป็นลม
อะไร
ฮะ
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
ให้ผม
ตอนนี้ฉันก็จะเป็นลมเหมือนกันฉันจะเป็นลมเพราะว่าฉันติดพิษเนี่ยใครมียาบ้าง
เออไม่มีดอกไม่
โอ้โหไม่มียาแล้วอ่ะ
มีดอกลิลลี่แหละ
ไม่มีเลยเหรอ
ยาไม่มีผมมีแต่ที่พันแผลครับ
มีที่พันแผลเหมือนกันติดพิษเนี่ยโอ้โอ้โอ้เลือดลดเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอปลีกวิเวกก่อนทุกคนไปอยู่ในถ้ำก่อนได้นะ ทำไงดีเราต้องการยาต้านพิษ สวยแล้ว สวยแล้วถ้าแป้งตายก็ทำบุญให้ด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่เราต้องไม่ให้เพื่อนตาย
เออ
โอ้ย
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วสีม่วงผมเจอแล้ว
เอา โอ้ยแล้วฉันมาไหนเนี่ยฉันมาตรงแบบไกลมาก ตามหาฉัน ตามหาฉันหน่อย ฉันหลงป่า ครูเจอยาแล้วเหมือนกันครูเจอ
คุณครูใกล้แล้วอะใกล้ตาย
แป๊บนึง ใกล้แล้วครูใกล้แล้วล่ะ
กูเจอยาสีอะไรเอาสีม่วงไหม
เอาแล้วนะเนี่ยเจอสีม่วงแล้วกำลัง
โอเค
ไป
ทุบอยู่
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าไปไกลป่ะเนี่ยผมนอนอยู่ตรงถ้ำเนี่ยให้
<laughs>
เอาล่ะเราเอาใบที่เราได้มาผสมกับแบนเดดทำเป็นยาพอกลิลลี่ แล้วก็จากนั้นเราจะตะแคงขาเราขึ้นมา พันเข้าไป ฮึบ เฮ้ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
พิษเข้าสู่หัวใจ <coughs> โอเค รอดแล้วแต่กำลังจะเป็นลม ใกล้แล้วเพื่อน
ปะเราไปพักกันที่ถ้ำก่อนนะ
ไป งั้นคืนนี้เรานอนในถ้ำเนาะเรายังไม่มีบ้านสุดหรูแล้วถ้ำมันอยู่ตรงไหนอะ
นี่นี่นี่ตามมาตามมามาอยู่ตรงนี้
ทุกคนจับตามองให้ดีๆ อีกไม่นาน อีกไม่นาน ทุกคน
นอนตรงพุ่มหญ้านะ
เอาล่ะณคืนนี้เราจะอาศัยถ้ำหอยทากเป็นที่นอนของพวกเราเข้าไป
นี่มันถ้ำอะไรวะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า ถ้ำงูน้อย
ทำงูน้อย
มันอยู่ใกล้ๆกับถ้ำงูใหญ่
ไอ้ตรงนี้มีแร่ครับคุณ
เฮ้ยไหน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 เอาล่ะเราจะต้องหาทางขุดแร่ที่ไปให้ได้เพราะว่าการทำบ้านของเราเนี่ยแร่ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันจะได้เอามาทำพวกอุปกรณ์เหล็กต่างๆได้
เราขุดไงอ่ะ
เราต้องใช้ไม้หนึ่งอันแล้วก็เชือก
นะ
แล้วก็เราต้องใช้หินมีคมนี่จะได้อีเตอร์หินอีเตอร์นี่ก็จะคล้ายๆกับอีโต้นะ
ฮะ
อะไรวะ
ฮะ
โอเคฉันขุดเลยแล้วกัน ข้ามมุกนั้นไป โอเคได้เรียบร้อยแล้วได้แร่หิน ก่อนที่ขุดแร่หินให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะ
อะไร อ้าว
อ้าว
เป็นลม ทำงานหนักเกินไป
เราควรนอนไหม
เราควรนอนตรงนี้ไหม
โอเคถ้าอย่างนั้นคืนนี้เรามานอนกันแบบเรียบหรูเรียบง่าย
แต่ว่าตรงนี้มันมืดเกินไปอ่ะเราต้องมีไฟหรือเปล่า
ตรงนี้ได้ไหม
เอ้ยจุดไฟไหมเนี่ย
เอาไปละไปก่อนละ
เฮ้ยจุดไฟด้วยเหรอ โอเค อ้าวพี่
เฮ้ย
เขาเพิ่งพูดว่าให้จุดไฟก่อน
เอา ยังเหรอ
ไอ้นี่ก็หลับเลย
เอาละ
เราจะจุดไฟก่อนนอนนะคะ เพื่อที่ให้ตัวเรานี้อบอุ่นนะ
โหที่นี่มันมืด
นี่ครับผมวิธีการจุดไฟในป่าอเมซอนเขาจะใช้เชือกแล้วก็ทำการยึกยักแบบนี้
เพื่อนๆหิวกันยัง
ก่อนที่เราจะนอนรอบกองไฟกันหน่อยแล้วพวกเรา